สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Tasanook24 ช่องที่พาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวสุดปังของคนดังในวงการบันเทิงไทยแบบ 24 ชั่วโมง วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับนางเอกที่ฮอตที่สุดในตอนนี้เบลล่า ราณี แคมเปน ครับเธอเพิ่งไปออกงาน BJC Aesthetic Awards 2025 ที่ผ่านมาแล้วกลายเป็น Talk of the Town ทันที ลองนึกภาพตามนะครับนางเอกสาวสวยเดินออกเข้างานด้วยรอยยิ้มพิมพ์ใจแล้วจู่ๆก็ถูกแซวว่าเป็นว่าที่สะใภ้ของครอบครัววิล ชวิณ แถมยังแชร์เคล็ดลับการทำบุญที่ทำให้ชีวิตเธอปังแบบหยุดไม่อยู่ เบลล่าเนี่ยไม่ใช่แค่นางเอกธรรมด หาเธอคือพรีเซนเตอร์ตัวแม่ที่ครองใจคนไทยทั่วประเทศแล้ว คุณเคยสงสัยไหมครับว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้เธอขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ เป็นเพราะความสวย ความเก่ง หรืออาจมีอะไรมากกว่านั้น วันนี้เราจะพาคุณไปค้นหาคำตอบกันแบบหมดเปลือกทั้งเรื่องการมูสุดปังความบุญที่เธอทำเป็นประจำและโมเมนต์น่ารักน่ารักที่แฟนๆกรี๊ดกันจนโซเชียลแตก พร้อมแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยที่ Tasanook24 ก่อนอื่นเรามาสรุปเรื่องราวของเบลล่ากันสั้นๆนะครับ ล่าสุด เธอไปร่วมงาน BJC Aesthetic Awards 2025 ที่โรงแรม The RITZCARLTON One Bangkok แล้วก็เปิดใจถึงเคล็ดลับที่ทำให้เธอปังแบบไม่มีแผ่ว เบลล่าบอกว่าเธอชอบทำบุญเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นการบริจาคให้วัดโรงพยาบาลหรือแม้แต่ไหว้เทพเจ้าเธอทำหมดเลยครับ แต่ที่พิเศษคือเธอจะเล่าเรื่องราวของตัวเอง ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟังเหมือนแนะนำตัวว่าเธอเป็นใครและอยากได้อะไรเพื่ออะไรล่าสุดเธอยังไปทำบุญใหญ่ที่โคราชสร้างอาคารผู้ป่วย 9 ชั้นที่โรงพยาบาลประทายด้วยนะครับ ส่วนเรื่องที่ถูกแซวเป็นว่าที่สะใภ้ครอบครัววิล ชวิณ นั้นเกิดจากที่เธอไปร่วมงานที่อยุธยากับคุณพ่อของวิวแต่เธอบอกว่าเป็นเรื่องความเหมาะสมมากกว่าไม่ได้มีอะไรในกอไผ่ครับ มาถึงทีมแรกกันแล้วครับที่ Tasanook24 วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกเคล็ดลับการทำบุญของเบลล่ากันแบบเต็มๆเบลล่า ราณีแคมเปนไม่ได้มีชีวิตที่ปังแบบนี้เพราะโชคช่วยอย่างเดียวนะครับ เธอเล่าให้เราฟังว่าการทำบุญคือส่วนหนึ่งของชีวิตเธอมาโดยตลอด ไม่มีอะไรหวือหวาไม่ได้ไปมูที่ไหนแบบลับๆล่อๆแต่เป็นการทำบุญแบบสม่ำเสมอที่เธอใส่ใจจริงๆ ลองนึกภาพตามนะครับ ไม่ว่าเธอจะไปวัดเพื่อถวายสังฆทานบริจาคเงินให้โรงพยาบาลเพื่อช่วยคนป่วยหรือแม้แต่จุดธูปไหว้เทพเจ้าที่บ้านเธอทำหมดเลย แต่ที่ทำให้ผมทึ่งจริงๆ คือวิธีที่ เธอสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบลล่าบอกว่าเธอจะเล่าเรื่องราวของตัวเอง ให้ฟังเหมือนแนะนำตัวเลยครับ เช่น สวัสดีค่ะหนูชื่อเบลล่าหนูอยากทำงานหาเงินไปดูแลพ่อแม่ช่วยหนูด้วยนะคะ เธอบอกว่านี่เป็นนิสัยที่ติดตัวมาตั้งแต่สมัย เริ่มเข้าวงการใหม่ๆ ตอนที่ยังไม่ดังเท่าตอนนี้เธอจะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชัดๆว่า หนูเป็นคนดีนะหนูอยากได้โอกาสดีๆ เพื่อทำสิ่งดีๆ แล้วมันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธอไปเลย ยิ่งไปกว่านั้น เธอยังเล่าอีกว่าบางวันถ้ารู้สึกชีวิตไม่ราบรื่นเหมือนมีอะไรติดขัด เธอไม่รอช้าครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโอนเงินบริจาคทันทีเลยแบบไม่ต้องคิดเยอะ ล่าสุดเธอไปทำบุญใหญ่ที่โคราช ร่วมสร้างอาคารผู้ป่วย 9 ชั้นที่โรงพยาบาลประทาย เพื่อช่วยคนที่ไม่มีโอกาสเข้าถึงการรักษานี่ไม่ใช่แค่การทำบุญเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ส่งผลดีต่อสังคมจริงๆ แล้ว เธอทำบุญบ่อยแค่ไหนกัน เธอบอกว่า บางวันก็นึกขึ้นได้ทำไปเลย 365 วันก็ไม่นับหรอกว่าทำไปกี่วัน แต่ที่สำคัญเบลล่าย้ำชัดเลยว่าเธอไม่ได้ออย หากให้ทุกคนงมงายว่าทำบุญแล้ว ต้องรวยทันตาสำหรับเธอการทำบุญคือความสบายใจ เป็นการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนอะไรกลับมาผมว่านี่แหละครับที่ทำให้เบลล่าไม่เหมือนใครเธอไม่ได้แค่ทำบุญเพื่อตัวเองแต่เธอทำเพื่อคนอื่น ด้วยใจจริงๆ ต่อมาเป็นทีมที่ 2 ครับโมเมนต์สะใภ้วิล ชวิณ ที่แฟนๆกรี๊ดกันเยอะเลยล่าสุดเบลล่าไปร่วมงานที่อยุธยากับคุณขจรคุณพ่อของวิล ชวิณแล้ว ก็ถูกแซวว่าเป็นว่าที่สะใภ้เธอบอกว่าเธอรู้สึกเกรงนิดหน่อย เพราะทุกคนจับตามองแต่ก็ยืนยันว่าไม่มีอะไรจริงๆนะครับ เป็นแค่เรื่องความเหมาะสมที่เธอว่างพอดีแล้ว Ayutthaya ก็เหมือนเป็นโลโก้ของเธอไปแล้ว ส่วนวิวเองไม่ได้ไปงานนี้ด้วย เพราะติดงานอื่นเบลล่าก็เลยบอกว่า ไม่มีอะไรในกอไผ่จริงๆ แต่ก็มีคนติดต่องานคู่มาเหมือนกันแค่ยังไม่พร้อมเท่านั้นเองครับ ทีมสุดท้ายครับ ความเป็นคนติดดินของเบลล่าอันนี้ผมว่าน่ารักมากเบลล่าเล่าว่าเธอไม่ค่อยพกเงินสดเลยครับบางวันพกแค่ 5 บาท 20 บาทเท่านั้นแม่ยังบ่นเลยว่าไม่มีเงินติดกระเป๋าเลยเหรอ เธอบอกว่าวันที่พกเยอะสุดในรอบปีนี้คือ1,000 กว่าบาทเองแล้ว เธอยังแซวตัวเองว่าพกเงินน้อยๆ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ ด้วยผมว่านี่แหละที่ทำให้คนรักเธอเพราะถึงจะดังแค่ไหนเธอก็ยังเป็นคนเรียบง่าย ใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดา ครับ มาถึงช่วงวิเคราะห์กันบ้างครับ ผมมองว่าเรื่องของเบลล่าสอนอะไรเราได้เยอะเลยนะครับหนึ่งเลยคือการทำบุญของเธอไม่ใช่แค่เรื่องโชคลาภแต่เป็นการให้โดยไม่หวังผล ซึ่งนี่คือคุณค่าที่ดีมากๆในสังคมไทย 2 คือความสัมพันธ์กับแฟนๆและคนรอบตัวเธอแสดงให้เห็นว่าความติดดินและความจริงใจมันชนะใจคนได้จริงๆและ 3 การที่เธอถูกแซวเรื่องสะใภ้แต่อยู่บนพื้นฐานของการทำงานแสดงถึงความเป็นมืออาชีพของเธอครับคุณค่าทางการศึกษาคือเราควรเรียนรู้ที่จะให้โดยไม่หวังอะไรกลับมาและใช้ชีวิตอย่างสมธรรมไม่ว่าจะประสบความสำเร็จแค่ไหนก็ตาม เอาล่ะครับทุกคนมาถึงจุดจบของเรื่องราวสุดปังของเบลล่า ราณีแคมเปนกันแล้วที่ Tasanook24 วันนี้เราได้เห็นกันไปแล้ว ทั้งเคล็ดลับการทำบุญที่ทำให้เธอปังไม่หยุดโมเมนต์น่ารักน่ารักที่แฟนๆกรี๊ดจนโซเชียลแตกและความติดดินที่ทำให้เรารักเธอมากขึ้นทุกวันแต่เดี๋ยวก่อนนะครับการเดินทางของเรายังไม่จบแค่นี้ คุณคิดว่าเบลล่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราอีกไหมในอนาคต หรือเคล็ดลับการทำบุญของเธอจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คุณลองทำตามบ้าง ผมอยากรู้ความคิดคุณมากเลยครับเพราะที่ Tasanook24 เราไม่ได้แค่เล่าเรื่องแต่เราอยาก ก็ให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวด้วย ถ้าคุณสนุกกับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจเรากดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ฟินด้วยกันแล้วที่สำคัญกดติดตามช่อง Tasanook24 ไว้ด้วยนะครับเพราะครั้งหน้า เราจะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวของคนดังคนไหนกันอีกบอกเลยว่ามันจะยิ่งเข้มข้นและน่าตื่นเต้นกว่านี้แน่นอน ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าคุณชอบส่วนไหนของเรื่องนี้ที่สุดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับทุกคน